สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอื้อยอ้ายน้องนุ่งแม่ป้าพ่อลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขูสุคนครับผม พอกันอีกแล้วเอ่อพอกันอีกแล้ว <laughs> ตามสัญญานะครับ ผมว่าสิเว้าเรื่องอ่า เป็นหยังอันตามหัวข้อคลิปเลยเนาะครับเนาะเป็นหยังคือเห็นน้องป๋อมแป๋มสอดพ่อวอมาบ้านฮอดดี้ดูแท้เนาะ เป็นอีหยังนั่งคือได้มาดูแท้ จังพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ ผมกับน้องป๋อมแป๋มนี่อยู่สังกัดทีมงานหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยกันนะครับผมก็สิเห็นออกคลิปทางโซเชียลนำกันอยู่บ่อยๆนะครับทำคอนเทนต์ลงเลี้ยวนำกันดูนะครับผมยอดวิวก็ เป็นหลักแสนหลายแสนก็มีเป็นหลักล้านก็มีนะครับผม กะซึ่งกำลังกระแสกำลังไปได้ดีนะครับเราก็เลยอยากต่อยอดนะครับเนาะ โดยการที่ทำคอนเทนต์ร่วมกัน ทึ่งอ่า Facebook ของน้องนำนะครับทึ่งเพจของผมพร้อมนะครับผมแล้วก็ลงทาง YouTube นำ หลายผู้หลายคนเห็นแล้วก็สงสัยนะครับเนาะว่าอันคือจังได้เห็นสอดพอวอมาบ้านฮอดดี้ กะ มันบ่ได้ไปล่ำเนาะ ทั้งสองคนต่างคนก็ต่างบ่ได้ไปล่ำบัดนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมัน มันเป็นจังซี่ ก็เลยบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้บ้านฮอดดี้ทวีศักดิ์บัดมีคนน้อยสองคนไปเที่ยวไปส่งนำยามมื้อเช้าก็บ่ค่อยสะดวกที่สิไปหาน้องเนาะ บัดนี้น้องก็พักพู้นน่ะอยู่บ้านพักอยู่บ้านแพงเนาะครับเนาะ บัดนี้เป็นบ้านพักเป็นห้องเช่าบัดนี้มันก็บ่เหมาะสมที่สิเฮ็ดคอนเทนต์ ก็เลยนัดกันเอิ้นกันมาหาลางเทื่อก็สิมีไลฟ์สดพร้อมเนาะครับพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาพอได้ค่าตำบักหุ่ง ยังเว้นอีพ่ออีแม่อันเอื้อยอ้ายน้องนุ่งเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นศิลปินหลายๆคนจังซี่นะครับเพิ่นผ่านเข้ามาพ้อเพิ่นก็ให้กำลังใจแหน่สิบ ยี่สิบคะแนนร้อย สองร้อยคะแนนเป็นพันคะแนนก็มี ซั่นล่ะครับ น้องก็เลยได้มาอันหาผมดู หาลางเทื่อก็มาถ่ายคอนเทนต์เก็บไว้ไว้ถ้าไปลงทยอยลงแต่ละมื้อเนาะ ซาใจนางก็อยากมาอยู่พี่เลยล่ะครับแต่ว่านางก็สิเกรงใจเนาะเกรงใจอ้ายแต่ว่าที่จริงผมก็บ่ได้มีอิหยังดอกครับมันบ่ได้มีค่าใช้จ่ายอิหยังหนักหนาดอก ครับสำหรับอันค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้พอเท่าใดเนาะการเป็นอยู่ก็มีหม้องอยู่หม้องเซาอยู่ครับมีหม้องอยู่หม้องเซา เรือนหอเรือนห่างกับพอได้อยู่อยู่ ห้องห้องพักห้องหยังก็พอมีให้น้องได้อยู่แต่ว่าด้วยความน้องเขาเกรงใจเนาะครับแต่ว่า พอดีก็บ่ได้คิดอิหยังดอก ก็เลยนัดกันคุยกันว่าเฮ้ยเฮาสิมาหาหม้องห้องพักแถวนี้ติ ซั่นเด้ก็ว่าสิไปเบิ่งให้น้องมื้อนี้บัดครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็บ่ทันได้ออกไปอยู่เทิงยากธุระเจ้าของนำบัดนี้ก็นี่ล่ะเห็นได้มาไลฟ์สดแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์นำแหน่นำสวนนำหยังนี่ล่ะครับก็พอได้เฮฮาปาร์ตี้ได้สร้างบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม กะ เนี่ยหาเทื่อ ถ้าเทื่ออันหาบ่ได้ก็สิได้นอนอยู่นี่นี่นี่เห็นรถคันนี้บ่นี่เห็นรถคันนี้บ่นี่มีครบซุอย่างครับส่วนห้องน้ำก็เข้าอยู่เรือนเอาไปจอดไว้ข้างเรือนล่ะครับก็สามารถนอนได้คือกันส่ำเรือนหลังหนึ่งครับส่ำห้องนอนห้องหนึ่งคือกันนะครับผมน้องก็มีหมาบัดนี้นี่ล่ะส่วนที่น้องเกรงใจแรงน้องก็มีหมาเนาะน้องคูเปอร์เนาะน้องคูเปอร์ก็ย้านบ่สะดวกจั่งซี้นะครับ <coughs> ก็เลยพี่น้องก็เลยเห็นดูเห็นสอดหนึ่งก็สอดพอวอหนึ่งก็สอดพอวอหาลางเทื่อนางก็มาถ่ายคลิปไว้จักมื้อสองมื้อก็ถ่ายไว้หลายๆจั่งซี้นะครับก็ไว้ถ้าไปตัดลงเฮ็ดคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะครับมันก็เลยเป็นที่มาเป็นหยังคือจั่งพ้อน้องดูเนาะครับก็นัดกันคุยกันนี่แหละครับเอิ้นกันมามาเฮ็ดคอนเทนต์มาสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ติดตามสิบ่ได้ลืมเนาะครับเนาะมันสิบ่ได้เลือนหายไปเดี๋ยวหาเทื่ออั่นพี่น้องลืมหาเทื่อเอ้าคือบ่เห็นคลิปเป็นเห็นเงียบไปบัดสิว่าเซาติดตามดอกไปติดตามผู้ใหม่ซ้ำเอาไปเอามาก็เลยพากันนัดกันซะไปหยังเรามื้อบ่มีงานมื้อว่างเราก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหยังอยู่บ้านอ้ายอยู่นาก็มีครับนาก็มีหม้องอยู่นาก็มีไฟโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้อยู่เปิดไฟเปิดหยังได้อยู่มีห้องน้ำอย่างดีเลยล่ะครับส่ำกันกับอยู่เรือนพู้นล่ะถือว่าโอเคอยู่ก็มีปูมีปลาพอได้หาวิถีชีวิตคอนเทนต์แบบพี่น้องคันผู้ใดมักบ้านบ้านแฮ่งสิมักเลยล่ะครับนั่นล่ะซั้นเดะเดี๋ยวนี้ก็สิมีมาแหน่น้องฟิล์มมาแหน่น้องฟอร์ดนี่แหละครับห่าลางเทื่อคันผู้จัดการมาเดี่ยวเพิ่นมาเพิ่นว่างผู้จัดการนาโนมาเพิ่นก็สิมาคือกันนะครับผมสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ว่าส่วนฮอดดี้ทวีศักดิ์นี่มีมีผมนี่บ่ค่อยสะดวกออกจากเรือนไปอยู่ไปนอนไปหยังเพราะว่ามีคนน้อยสองคนเนาะคือจั่งพี่น้องรู้จักนั่นล่ะครับนั่นล่ะ <coughs> คันมื้อว่างมาอยู่นี่เรือนผมก็พ่อแม่ก็มีกันส่ำนี้เนาะส่ำพี่น้องเห็นนั่นล่ะแล้วก็อยู่นาพ่อเลาก็นอนอยู่นามากินข้าวยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงยามวันเลาก็สิไปอยู่พู้นหาเก็บเห็ดเก็บหยังของเพิ่นจั่งซี้ล่ะครับผมตามวิถีชาวบ้านเราส่วนอยู่นาก็เฮ็ดดีสิดีเติบอยู่ดอกติพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะว่าอั่นไทม์ไลน์เฮ็ดเถียงนาเฮ็ดทรงโมดอกโมเดิร์นฮอดก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันถือว่าโอเคเติบอยู่เดะส่ำเรือนน้อยหลังหนึ่งว่าซั่นเถาะไปมีฮอดไฟมีฮอดอ่าห้องน้ำอยู่จบเจือเลยล่ะอยู่ได้อยู่ได้พ่อเลาก็อยู่หั้นล่ะมากินแต่ข้าวเลาก็ไปแล้วไปติดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นำโอ้ยสว่างครับอยู่นาส่วนสวนก็คือจั่งพี่น้องเห็นน้องป๋อมแป๋มถ่ายลงเนาะครับแค่เล็กๆน้อยๆนะนี่แหละครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆรอต้นไม้ใหญ่เจริญเติบโตก็สิเป็นร่มเป็นหยัง อนาคตข้างหน้าถ้าเทื่ออันได้ขายกาแฟกาแฟก็ว่ากันไปเนาะเฮ็ดเป็นหม้องจุดนั่งชวนหมู่มานั่งกินเล่นกินหยังอยู่นี่ไลฟ์สอกไลฟ์สดกินเนื้อยอกเนื้อย่างเนี่ยถือว่าโอเคมื้อนั้นก็ต้มสุกี้เดึกๆเนาะก็แซ่บกันไปนะครับต้มสุกอกสุกี้กินเนื้อย่างซอยจุว่าไปนะครับผมเนี่ยครับหมู่พวกมาหาก็ดีใจนะครับผมบ่เคยแบบว่าอันนี้เลยมีแต่ส่วนน้องส่วนนุ่งมาส่วนหมู่มาผู้ลางคนเพิ่นก็ว่างมาผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ว่างนะครับบ่ให้เกรงใจบ่ให้เกรงใจคือมาฮอดนี่ก็ถือว่าเป็นเฮือนเจ้าของไอ้ป๋อมแป๋มมาไอ้เล่มาไอ้นาโนมาเดียวมื้อนี้มาเดียวมาเดียวทั้งมาแต่โดนแล้วมาตั้งแต่อยู่พูนผมอยู่ระเบียบพู้นนะครับนี่ล่ะก็ส่วนน้องส่วนนุ่งเขาเจ้ามาจั่งซี้ย้อนว่าผมน่ะบ่ค่อยสะดวกสิออกไปเฮือนหมู่แล้วก็เฮือนหมู่ก็บ่ค่อยสะดวกจั่งซี้นะครับบัดนี้หม้องนี้มันผัดเป็นหลายๆหม้องเนาะเนี่ยเป็นโซนโซนที่ฝั่งนี้ก็เฮ็ดเป็นสวนครัวฝั่งทางพู้นก็สิเป็นไม้ผลไม้โซนที่ฝั่งทางพู้นสมัยที่คันพี่น้องเห็นผมเฮ็ดคอกไก่หลายๆอีกที่แปลงหนึ่งอยู่ข้างหลังอีกนะครับแล้วก็โซนอยู่ทุ่งนาที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูๆนั่นล่ะครับนั่นล่ะมันมีหลายโซนให้เฮ็ดคอนเทนต์อยู่พุ่นฮ้องเสียงดังปานใดก็ได้เอาลำโพงไปเปิดอยู่นาก็ตึมๆบ่ได้มีผู้ใดว่าแต่คันอยู่สวนเนี่ยมันสิมีเรือนคนคือพี่น้องเห็นบ่เรือนเพิ่นแต่หลังนี้บ่มีคนอยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพเบิดแล้วเรือนแม่ใหญ่ <coughs> ที่ฮอดดี้เอารถไปจอดเนาะเรือนแม่ใหญ่ข้างๆก็สิมีเรือนคนห่างไปอีกแหน่ก็เดึกเสียงดังก็สิบ่ได้จังซี้นะครับก็ส่ำพี่น้องเห็นไลฟ์สดเนาะ สามสี่ ทุ่มห้าทุ่มก็ได้เซาแล้วเพราะว่าเกรงใจอันไทบ้านเพิ่นบัดนี้คันสิอยากไลฟ์สดยาวๆแบบเฮ็ดคอนเทนต์กันแบบเบิดมื้อเบิดเว็นเลยอยู่นาแฮ่งสะดวกครับพี่น้องนั่นละมันเลยก็เลยกลายเป็นเป็นหยังคือเห็นอันไอ้ป๋อมแป๋มมาดูแท้คือเห็นผู้นั้นผู้นี้มาบ้านฮอดดี้เนาะก็คือยินดีต้อนรับน้องๆหมู่พวกสู่ผู้สู่คนมาเฮ็ดคอนเทนต์มาสร้างคอนเทนต์สร้างสีสันให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งได้ชมนะครับผมฝากติดตามทางเพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจแล้วก็ติดตามน้องป๋อมแป๋มพร้อมน้องฟอร์ดน้องฟิล์มแล้วก็อีกศิลปินหลายๆคนนะครับผมเป็นกำลังใจกันครับขอบคุณพี่น้องเนาะทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจฮอตพร้อมนะครับเด้อสวัสดีครับ